สวัสดีครับเพื่อนๆครับเมื่อวานนี้เราได้มาขุดมันหวานญี่ปุ่น2สายพันธุ์ที่ครูปลูกไว้ผ่านไปแล้วนะครับซึ่งก็มีพันธุ์ เนบิฮารุกะกับสายน้ำผึ้งอินโดนะครับวันนี้มันยังมีส่วนที่เหลืออีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ยังอยู่นอกแปลงครูจะพาเพื่อนๆมาขุดมันนอกแปลงนะครับซึ่งมาดูตรงนี้เลยครับครับก็นี่ส่วนนี้เลื้อยลงดินมาสร้างรกสร้างรากใหม่ <laughs> นี่ครับนะแล้วก็ส่วนนี้ซึ่งออกนอกวงล้อมานะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาขุดกันนะครับ นี่อย่างเงี้ย นะเต็มหมดเลยนะ เนี่ย จากในวงล้อเนี่ย มันหนีออกไป ในแปลงผัก นู่น เดี๋ยวจะลองขุดดู ตัดออกเลย นอน นี่ โอ้โหยาวมาถึงนี่เลย <laughs> อ่ะ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเห็นตรงนี้นะ โอ้โหตรงนี้จะดินจะแน่นกว่าครับเพราะว่าไม่เป็นดินปลูกอย่างอื่นไม่ใช่เป็นดินทรายนะ จะเห็นไหมเนี่ย นี่เห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้ว หรือมันจะชอบดินแบบนี้ อันนี้คือมันเลื้อยมาจากในวงบ่อนะครับ หักออกไปเลยนี่ ก็ไม่ใหญ่หรอก นี่ โอ้นี่ โอ้ยังใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกโอ้แต่แมลงแทะดูดิ บากไปเลยดูดิ เป็นศัตรูพืชที่อยู่ใต้ดินนะครับ นี่ อันนี้เป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะข้าวนอกนาหรือไง <laughs> มันนอกแปลง ดูในส่วนนี้สิ แอบขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่เราก็ไม่ได้ทำสักที <laughs> ต้องโทษเราด้วยแหละเนาะ มีไหมเนี่ยอ๋ออันนี้มี หน่อยนึง <laughs> นี่ โอ้เดี๋ยวหัวใหญ่เหมือนกันนะ มีรอยแตกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารื้อในส่วนนี้กันดีกว่าครับส่วนที่มันออกนอกแปลงเนี่ย นะเดี๋ยวครูจะรื้อออกให้หมดเลย เพราะว่า มันควรจะถูกรื้อตั้งนานแล้ว <laughs> นี่ โอ้โหทีออกมานอกแปลงแล้วก็ยอดงามสะพรั่งแต่ ไม่ใช่ สายพันธุ์กินยอดนะ สายพันธุ์กินหัวเธอออกแต่ยอดให้ฉันกิน <laughs> อ่ะ นี่ครับนี่คือในส่วนที่ มัน ยาวออกมา เป็นยอดทั้งนั้นเลย นี่เอาออกหมดแล้ว ออกซะ มันก็ไปงามที่ยอดแต่สิแบบนี้นะครับ มันไม่ยอมไปงามที่หัวให้เรา โอเค หมดแล้วเป็นไงล่ะ ด้วยเวลารวดเร็ว ไม่พูดถึงเอาไปปลูกต่อได้นะครับ <laughs> แวแวก็แวแวแล้วไหนไหนก็ไหนไหนแล้วลองขุดมันนอกแปลงดูสิ <laughs> จะได้กินไหมลองดูนะ ดินเหนียว ตึบเลยตรงนี้ เดี๋ยวจะต้องทำสูตรระเบิดดินแล้ว <coughs> อุ้ยขาดเลย ขาดออกจากหัวแต่แสดงว่าตรงนี้คือหัว อยากรู้ไงว่าหัวมันจะใหญ่ขนาดไหน ก็เลยไม่อยากให้มันขาดหนังปอกแล้ว นี่ไม่ใหญ่หรอก <laughs> แต่ก็ได้หัวเห็นไหม มันออกมาแตกหัวข้างล่างนี่เอง ลองดูอันอื่นสิไม่เอาเสียบมามั้งเนี่ยเอาเสียบมาดีกว่า ไม่ไหวดินเหนียวเกิน ไม่น่าจะมี มีแต่ราก มีกอใหญ่หรือเปล่าแต่ไม่มีอะไรเลย <laughs> เอาไม่มีก็ยังมี อุ้ย แต่ได้ยินเสียงป๊อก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 นี่มันอะไร อ๋อนี่ไง <laughs> เห็นไหมเนี่ยทันได้เห็นไหมเห็นเนาะ ดูดิ ดันมาโผล่ตรงนี้อีกหัวนึงดูดิ แล้วตรงนี้จะมีอะไรไหมเนี่ยลองดูลองลื้อดู มันกอใหญ่มากเลยตรงนี้ ม่าน นี่ในหัวนึง ขาดพอดีเลย แล้วก็มีรอยแมลงใต้ดินแทะด้วย แต่ไม่ใหญ่หัวนี้เอาหมดออกไปเลย มีไหมเอาตรงนู้นอีกหัวนึง ไม่ใช่อีกหัวนึงรากนึง ก็จะลองดูว่าจะมีให้ไหม ก็ไม่น่าจะมีจากการสังเกตอุ้ยมี จะสับจะขาดแล้ว <laughs> หมดแล้วอยู่ใต้นั้นเนี่ย หมดเนาะอุ้ยตรงนี้อีก ว่ะ เอาอีกหน่อย ออกมาจากรากแล้วก็ เน่าไปแล้วโดนแมลงแทะนี่เสียหมดแล้ว คงเหลืออีก ก็อุ้ยไปสับหัวเขาเนี่ย <laughs> โอ้ สับหัวเขาซะแล้ว นี่ โอ้นี่หัวใหญ่ไปสับหัวซะแล้วดู <laughs> สับโดนหัวพอดีเลย ไม่น่าจะมีแล้วแหละทางนี้ที่กอก็จะไปตำรากนะ ไม่มีแล้ว <laughs> มีหน่อยนึง <laughs> โอเคอ้าว โอเคนะครับอันนี้คือนอกแปลงและมันแอบมาขึ้น อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งก็ได้นะที่ทำให้มันในแปลง ไม่งามโอ้โห <laughs> เถามันเพียบเลยนี่ถ้ามีเวลานี่จะเลี้ยงแจกพี่น้องนี่ไม่มีเวลาแล้วเนี่ย ในส่วนที่เหลือนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะเพราะว่ามันก็คงจะเหมือนกันนะเพราะว่ามันอยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกันดินเหมือนกันทุกอย่างเลยแล้วก็คนปลูกคนเดียวกันข้อสำคัญ <laughs> ก็เดี๋ยวครูก็จะมาจัดการเขาภายหลังนะครับก็ให้ดูแต่เพียงเท่านี้ว่าความสำเร็จนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นซะทุกคลิปนะครับแต่ครั้งนี้ครูไม่ถือว่าเป็นความล้มเหลวเป็นความล้มเหลวทางผลผลิตแต่เป็นความสำเร็จทางประสบการณ์ครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยด้วยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับกดตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ที่ผ่านมาเราได้มาขุดมันหวานที่ครูได้ปลูกเอาไว้2สายพันธุ์นะครับเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นเป็นเนบิฮารุกะกับ สายน้ำผึ้งฮอกไกโด <laughs> สายน้ำผึ้งอินโด เอาใหม่